สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันสำหรับวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วเด็กๆคะวันที่สี่เราจะเรียนกันเรื่อง จำได้ไหมคะ บอกไปตั้งแต่ครั้งแรกวันแรกเลย วันที่สี่เราจะเรียนกันเรื่อง การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เด็กๆคะการที่เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับเราและเพื่อนบ้านค่ะ มีไหมคะ ที่บ้านเด็กๆมีทะเลาะกันกับเพื่อนบ้านไหมคะ อันนั้นเป็นสิ่งไม่ดีเลยนะคะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็ไม่ทะเลาะกันค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เลี่ยงการทะเลาะนะคะ ก็ควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเอื้อเฟื้อต่อกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมีคำนี้มาให้เด็กๆอ่านนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ เพื่อน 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 เห็นไหมคะ เพื่อนคือ คนที่เรา มาคบหากันเป็นเพื่อน เรามีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เขาเรียกว่าเพื่อนค่ะ เอาละค่ะ อีกอย่างอย่าลืมนะคะ โฟนิกค่ะ L L ออกเสียง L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  lion L L lion L L lamb L L lamb ฝึกทุกวันนะคะ ภาษาอังกฤษโฟนิก อักษรอะไรนะคะ L ออกเสียง L ออกเสียง L L ออกเสียง L โอเคนะคะ แล้วก็ เรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวัน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ห้าวันสุดท้ายของสัปดาห์และเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ